สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ เทปนี้เป็นเทปโค้งสุดท้ายที่เราจะมาสรุปตัวเลขให้กับทางท่านผู้ชมแล้วก็สมาชิกแฟนๆนะครับ นะอย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดวิดีโอนะครับก็หลายคนเลยเนี่ยก็ยังถามทวงมาว่าโค้งสุดท้ายออกหรือยังออกหรือยังทั้งที่บางครั้งเราออกไปแล้วนะครับก็แสดงว่าเราไม่ได้กดติดตามเลยนะครับช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับนะสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะ พอคนที่กดติดตามแล้วนี่มันต้องกดซ้ำช่วยกดแค่แชร์ให้หน่อยก็แล้วกันนะครับที่เป็นลูกศรนะนะครับนะช่วยกดให้หน่อยนะ <coughs> ในช่วงนี้เนี่ยนะครับ ดาวที่มีอิทธิพลสูงมากๆเลยก็คือดาวห้านะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะครับดาวห้าเนี่ย มันมีองศาเท่ากับดาวสองนะครับ เท่ากับจันทร์เป็นตัวชี้เป้านะพอจันทร์เป็นตัวชี้เป้าเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่า ห้าก็ยังมีบทบาทอยู่ดีนะครับ แล้วคราวนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าในตอนเช้าเนี่ยธกสกับออมสินนะยังไม่เอาห้าไปนะ ห้าคราวนี้ก็ยังจะมีบทบาทอีกนะครับสังเกตดีๆนะครับว่า ถอยหลังกลับไป สองสาม งวดก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ ห้า มาตลอดเลยนะแปดห้าสาม แปดห้าสอง แปดหกสามอะไรเงี้ยแปดห้าสามอย่างเงี้ยนะออกมาอย่างเงี้ยอยู่เรื่อยๆ งวดนี้ก็เหมือนกันนะครับ งวดนี้เนี่ยหวยกระดานเนี่ยนะครับ เราก็เลยเอาห้าไว้ตากลางนะเอาห้าไว้ตากลางว่า ถ้าสมมุติว่ามันนะนะชี้เป้าไปที่ไหนนะครับก็อาจจะจับคู่ตรงนั้นได้นะครับหรือจะทำแบบที่ผมทำก็ได้นะครับก็คือวิ่งห้าไว้ตัวหนึ่งแล้วก็ห้าเนี่ยนะครับก็ซื้อเอาไว้ เป็นสิบเก้าประตูก็ได้นะครับแต่ถ้าเราอยากจะได้เยอะๆนะครับเราก็อาจจะซื้อ โต๊ดอย่างเดียวเลยนะครับโต๊ดอย่างเดียวเนี่ยนะครับ เราก็บอกไปเลยว่ามันน่าจะมี เขาเรียกอะไรอ่ะแปดห้าสอง แปดห้าสาม แปดห้าหก แปดห้าเก้า แปดห้าศูนย์ เนี่ยนะครับ ลองดูนะครับแล้วเราก็จะโชว์หวยกระดานนะครับให้ท่านลองจับดูนะครับลองจับดู นะ ซื้อพอแพร่หอมปากหอมคอได้ค่ากับข้าวก็พอนะ ดูนะครับ นะดูเอานะ นะ อ่า นะเอาห้าเนี่ยเป็นตัวหลักในการจับนะครับ ซื้อเต็งเนี่ยอาจจะซื้อเยอะเกินไปซื้อโต๊ดอย่างเดียวเลยนะครับโต๊ดอย่างเดียวก็คือเอาห้าเป็นตัวตั้งแล้วก็ <coughs> จับคู่เอาข้างๆนะครับ นะซ้ายขวาหน้าหลังบนล่างนะครับลองจับดูนะ นะลองจับดูนะแคปหน้าจอไว้นะครับนะแคปหน้าจอไว้นะ นะโอเคครับนะ พักนี้ไปหาหมอบ่อยเพราะว่าเพิ่งผ่าตัดตามานะ ก็เลยอาจจะ <laughs> บางทีตามันเบลอๆนะครับ นะ คราวนี้บอกได้เลยนะครับว่ามันมีเขาเรียกว่าเลขสี่เลขห้านะครับ เลขสามเลขสองเป็นกาลกินี นะนั้นสี่ สาม สองเนี่ยเป็นกาลกินีแล้วก็มีหกเป็นกาลกินี ลองจับดูอย่างที่ผมบอกนะครับว่า ลองจับดูนะ เอาห้าเป็นตากลางแล้วก็จับไปข้างๆนะครับ นะถ้าจะเล่นสามตัวก็คือแปด ห้า สอง แปด ห้า สาม แปด ห้า หก แปด ห้า เก้า แปด ห้า ศูนย์นะ จะฟุกอีกทีนึงก็แปด ห้า สี่ก็ได้นะ นะซื้อแต่ต้นอย่างเดียวนะครับนะ ข้างล่างเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นตัวล่างเนี่ยมันมีสามนะครับ มีสามมีหนึ่งมีเก้ามี หกเอาสามเป็นตัวตั้งข้างล่าง สามข้างล่างเป็นตัวตั้งแล้วก็จับสาม หนึ่งนะสาม หนึ่ง สาม หก สาม เก้าอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ นะเพื่อจะได้ให้แฟนๆมีเงินใช้นะครับ นะทุกๆสิบห้าวันเป็นเศรษฐีทีหนึ่งนะครับ ทีนี้ <coughs> เราก็จะมาบอกโปรโมชั่นว่า เดือนหน้าเนี่ยนะครับ เดือนเดือนหน้าน้องนุชไม่อยู่นะพอน้องนุชไม่อยู่เนี่ยก็คือเขาจะเริ่มไปตั้งแต่วันที่ ประมาณปลายเดือนนี้ปลายเดือนนี้กลับไปที่กาตาร์นะครับ ใครที่จะ จองเข้ามาหรือจะรีบนัดเข้ามา ก็ยังได้ห้าร้อยบาทนะครับสำหรับสักคิ้วลายเส้นนะ นะแล้วก็สักปากเนี่ย นะเป็น วี ไอ พี นะครับ หรือลงหน้าหน้าทองทั้งหลายแหล่ก็แล้วกันนะครับ ก็จะลดให้ห้าร้อยบาทนะ ส่วนถ้าเป็น ข่าวต่อไปแล้วเดี๋ยวให้น้องนุชมาบอกโปรอีกทีหนึ่งหลังจากที่กลับมาแล้วนะก็คือประมาณปลายเดือนตุลาน้องนุชกลับมาก็จะมีโปรใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ เดือน เขาเรียกอะไรอ่ะ เดือนหน้าเนี่ยนะครับ นะเขากลับมาแล้วค่อยว่ากันนะ แต่ว่าหลังหวยออกก็จะมีข่าวดีอีกเดี๋ยวให้น้องนุชมาพูดเองนะครับนั้นแล้วในช่วงนี้นะครับนะ ฝนฟ้านะตก เยอะเหลือเกินนะระวังเรื่องสุขภาพนะเป็นหวัดเป็นไอเป็นไข้นะน้ำท่วม เพราะว่าดาวเสาร์เนี่ย ที่เป็นดาวแห่งโทษทุกข์ทรมานมันอยู่ที่ราศีธาตุน้ำเป็นวินาศโลก น้ำเลยมาเยอะเลยนะครับแล้วช่วงนี้นะ ก็มีหมอดูที่หลายคน กำลังจะถูกเพ่งเล็งนะครับ ว่า อะไรนะค้าขายนะเอาเปรียบประชาชนหลอกลวงอะไรอย่างนี้นะครับ ของเราอยู่มาได้นานเพราะเราไม่เคยหลอกลวงใครนะครับ เราให้อย่างเดียวนะครับไม่เคยเก็บค่าสมาชิกไม่เคยเก็บค่ารายเดือนไม่เคยอะไรทั้งนั้น เราเพียงแต่เอาวิชาโหราศาสตร์นะมาคำนวณเลข ที่ควรจะเป็นมาแบ่งปันแบ่งปันกันรวยนะช่องของผมคือแบ่งปันกันรวยนะครับนะนั้นแล้ว ก็เอาเป็นสถิติแล้วก็เอาไปเป็นเขาเรียกอะไรนะ เอาเป็นข้อคิดนะเอาไปรวมตัวกันนะ เพราะว่าหลายคนก็ดูหลายช่องนะดูหลายช่องก็เอาคนนั้นนิดเอาคนนี้หน่อยมารวมกันนะครับนะโชคดีก็ได้ตังค์โชคไม่มียังไม่มีโชค ก็อาจจะมาสักคิ้วเพื่อเสริมโง่เฮงให้ปังๆนะครับนะสักคิ้วโง่เฮงทำดวงพิชัยสงครามนะครับเพื่อเสริมดวงชะตาให้มีความเข้มแข็งเน้นเรื่องโชคลาภและการเงินนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยดวงพิชัยสงครามนะครับ นะมีคนมาทำกันเยอะแล้วนะครับ ทำแล้วก็ได้ผลสักคิ้วโง่เฮงไปปั๊บถูกหวยเลย ก็เป็นเรื่องจริงนะครับนะลูกค้ายืนยันได้นั้นแล้วให้ติดต่อเข้ามาจากเบอร์ข้างล่างนะครับถ้าวงเล็บไว้ว่าดูดวงก็คือโทรหาผมเรื่องเดียวกับดูดวงขอเลิกคลอดทำดวงสงครามนะครับ ซื้อวัตถุมงคลอะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าจะสักคิ้วโหงวเฮ้งนะครับ ปรับดวงชะตาปรับใบหน้านะครับให้ได้ปังๆรับทรัพย์ติดต่อน้องนุชคำว่าสักคิ้วนะครับวันนี้รบกวนเวลาของแฟนๆเพียงเท่านี้นะครับนะ ขอให้โชคดีร่ำรวยมีความสุขนะครับถูกหวยรวยเบอร์ทุกคนนะครับโชคดีครับสวัสดีครับ